รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะคิดว่ามันมีสิ่งอะไรที่ ดีๆเยอะ แล้วก็สิ่งที่แปลกประหลาดจาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยมีรถรางให้นั่งฟรีด้วย ครับผม
สนุกค่ะชอบถ่ายภาพค่ะ
ก็เดินเดินมาเหนื่อยแล้วก็ นั่งรถชมก่อนแล้วค่อยเดินอีกทีก็ได้ค่ะ
ค่ะนะคะก็ขอเชิญขึ้นรถรางฟรีค่ะเที่ยวทั่วงานนะคะขึ้นฟรีค่ะงานนี้ไม่เสียสักบาทสักสตางค์เลยค่ะค่ะนะคะเชิญขึ้นรถรางค่ะมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังมาที่หลังยืนเอานะคะ
ครับผมประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ย่างกายไปกายมานะครับนะรถรางคณะเกษตรของเรานะครับนะคอยบริการนะครับนะอย่างในงานมือแข้งมือขานะครับนะมีรถรางบริการครับนั่งรถรางนะครับเย็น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 ครับรถเย็นเย็นกับบ่เสียเงินจากบาทนะครับผู้ใดสนใจกับเปล่ามานะครับมาก่อนนั่งหน้ามาซ่านะครับมาทีหลังนั่งรถคันต่อไปนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อ โอ้ แล้วฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแล หอมดอกแคยามคำคำ เออ แล้วฟ้าอำพังตะเวนตกคำคอ น้องลอย แม่นบางวันเออ แม่นบางวันโอ้ย โอ้ย โอ้ยละน้อง ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอิน ตีกลองน้ำเปิดเตือนตุ้มเปิดเตือนระวังเวินเมื่อมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเพียงมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่ ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตือนตุ้มเปิดเตือนระวังเวินเปิดเตือนตุ้มเปิดเตือนระวังเวินเปิดเตือนที่บาทยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแรงแค้นขันบ่แม่นแฟนไผคิวแรงแค้นขันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทั้งพี่ผู้ทาง ผู้สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้บ่ใจเจ้าบ่ห่วงนางตัว ดอกต่างเจ้าผู้สร้างน้ำคำตัวดอกต่างผู้สร้างน้ำคำห้อยคงดอกผู้กอกคงดังสิโอลำมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน
ที่นี่ก็เป็นอุโมงค์พืชผักสวนครัว มีบวบ มีฟักทองลูกโตมากค่ะ
อ่อนกันฟอน รำรำกลอนงามงอนมาก่อนคนงาม ลีลาเหมือนดังห่วงเฮินอีสานลำเพลินอ่อน อีสานลำเพลินอ่อนอ่อน
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาอาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพงภูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินทายนับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแต่ลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้าน ของเฮา
โอ้เดี๋ยว มะกรูดครับมะกรูด มะกรูดพันธุ์ดี มีรากแก้วครับหลายอย่างเยอะแยะครับ เดี๋ยวจะเลือกเอามะกรูดมะนาวมะม่วง
อ๋อ
มังคุดนี่เบิด
ครับ
สนุกมากเลยครับเห็นอะไรบ้างครับเล่าให้คุณลุงฟัง
เห็น เห็นม้าเห็น เห็น
แพะ
เห็นแพะเห็น วัว เห็นดอกไม้ต้นทานตะวัน
ค่ะก็ได้เห็นพวกพืชพวกสัตว์เยอะแยะเลยค่ะเรามีการจัดนิทรรศการของบูธต่างๆให้ความรู้ด้านการเกษตรนะคะแล้วก็ของคณะต่างๆเกี่ยวกับ นอกจากการเกษตรแล้วก็ยังมีเครื่องจักรกลนะคะแล้วก็มีพันไม้ใหม่ๆหลายชนิดนะคะแล้วก็มีมีการแสดงสินค้าโอท็อปของแต่ละ แต่ละตำบลด้วยค่ะประทับใจมากเลยค่ะเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะในในเขตอีสานใต้เชิญชวนมาเที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ของเราสนุกมากเลยค่ะเชิญค่ะถ้าใครไม่มาเสียใจนะคะจะเสียใจมากค่ะ
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมองคนที่ยังตามหาใครจะมา